ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพาพี่พาน้องมาตามตัวเลขในอาจารย์แมวครับพี่น้อง พอดีอาจารย์แมว 42 เข้าเต็มๆครับพี่น้องเนาะ โดยที่บ่ต้องกลับเลย มื้อนี้อาจารย์แมวเพิ่นก็มาแก้บนครับพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาในกันเนาะ ว่าตัวเลขอาจารย์แมวมื้อมาแก้บน 42 สิได้ตัวใดครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์แมวเพิ่นก็จ้างหมอลำนำเด้อพี่น้อง จ้างหมอลำมาเล่นเนาะ หรือเสี่ยเล่ครับพี่น้อง เพิ่นก็จ้างหมอลำมาเล่นเนาะ ว่าบนบานศาลกล่าวไว้ว่าหันเลขออก 42 เพิ่นสิเอาหมอลำมาเล่นครับพี่น้อง ของอาจารย์แมวครับเสี่ยเล่เนาะ เฮาก็มาเบิ่งในกัน หรือเอามาเอาตัวเลขในกันกับบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้เนาะ ของอาจารย์แมวครับพี่น้อง
ได้มาสักการะบูชา ได้มาซอยกันเฮ็ดกันสร้างเด้อบัดนี้ วัดวาอารามแห่งแต่มันผุมันพังแล้วเด้ มีหยังก็ให้ซอยลูกเต้าเหล่าหลานให้เพิ่นได้เงินได้ทองได้มากินมาใช้เด้อบัดนี้ ครับ สาธุ สาธุ
ตอนนี้ก็อาจารย์แมวก็ทำพิธีครับพี่น้องเนาะ ทำพิธีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจักหน่อยเฮาไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขเขียนไว้แล้วเนาะ ตัวเลขเขียนไว้แล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนำกันไปก่อน เพราะว่าตัวเลขเขียนไว้ต้องย่างเข้าไปเบิ่งครับพี่น้อง ก็เลยให้เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ นี่ครับพี่น้อง เป็นศาลเจ้าเนาะ ชื่อปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้องเนาะ เป็นปู่ขาวต้นพอก ตัวเลขเพิ่นเขียนไว้เหน็บไว้ในต้นพอกครับพี่น้องเนาะนะ ผ้าเจ็ดสีผูกไว้ เดี๋ยวผมเองบ่าวสิงคานจักหน่อยก็สิพาย่างไปเบิ่งครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ให้เบิ่งศาลปู่ขาวก่อนเนาะครับพี่น้อง ศาลปู่ขาวก่อน เบิ่งศาลก่อนเนาะ เอาว่ามีแนวทางในศาลเนาะ เฮาก็เบิ่งศาลก่อน จักหน่อยเฮาก็ย่างไปเบิ่งตัวเลขที่อาจารย์แมวเขียนไว้ในต้นพอกครับพี่น้อง เฮาเบิ่งศาลก่อนเนาะครับพี่น้องเฮา ว่ามีแนวทางแบบใดอยู่ในศาล เฮาว่ามีโชคมีลาภครับพี่น้อง ก็เบิ่งบริเวณก่อนเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยเฮาก็ย่างไปเบิ่งตัวเลขในต้นพอกครับพี่น้องนี่ ตัวเลขที่อาจารย์แมวขอนำปู่ขาวได้เรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ ปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง 364 แล้วก็ 21 ครับพี่น้อง 364 21 เด้อพี่น้อง มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามตัวเลขอาจารย์แมวเนาะ เพราะว่าเลขอาจารย์แมว 42 เข้าเต็มๆครับพี่น้อง เสี่ยเล่หรืออาจารย์แมวก็ได้หลายเติบครับพี่น้อง หลักล้านเนาะ ก็ได้เป็นหลักล้านเลยได้พี่น้อง เพิ่นก็ซื้อ อันนี้ขนมนมเนยหรือข้าวปุ้น ก๋วยเตี๋ยว มาเฮ็ดโรงทานให้พี่ให้น้องเฮามากินนำครับพี่น้อง โอ้ ใจบุญอีหลีครับพี่น้องเนาะ เป็นผู้ใจบุญอีหลี ให้โชคให้หมานอีกเด้อ เสี่ยเล่เอ้ย ให้มีโชคมีลาภอีกเนาะ พอลูกหลานได้พึ่งพาอาศัยอีกเนาะ พอพี่น้องเฮาจะได้พึ่งพาอาศัยอีก สาธุเด้อ ปู่ขาวต้นพอก ให้ออกอีกรอบเด้อ พอลูกหลานจะได้พึ่งพาอาศัยเนาะ พอจะได้มีเงินสร้างเงินแปลง ปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง มื้อนี้อาจารย์แมวเพิ่นมาแก้บน ผมเองบ่าวสิงคานก็เลยมานำมาเฮ็ดคลิปครับพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางให้ FC หรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ ตัวเลขเพิ่นก็ ผมเองก็บอกไปแล้วเนาะเมื่อกี้ครับพี่น้อง เอาเบิ่งด้วยกันเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ เป็นศาลพระภูมิปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง อยู่วัดบ้านพะเนาเนาะ ตำบลปราสาท อำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเนาะ เอาก็เบิ่งด้วยกันครับพี่น้อง เป็นปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง ที่อาจารย์แมวมาขอโชคลาภหรือมาขอเลขขอเบอร์นำเนาะ 42 ตรงๆครับพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา โดยที่ไม่ต้องกลับเลย ถือว่าแม่นแฮงครับพี่น้อง เอา เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันเนาะ ว่างวดนี้สิเข้าอีกบ่พี่น้องเนาะ นี่ครับ เขียนไว้แล้วเนาะ 364 21 ครับ พอดีผมได้ยินข่าวว่าเสี่ยเล่โชคดีเนาะงวดนี้
อ๋อ ครับ
ได้หลายปานใดเนาะ
ก็ได้เกือบล้านอยู่ครับ
โอ้ ได้เกือบล้านเนาะ
ได้ทั้งล่างทั้งบน แล้วก็ลอตเตอรี่ครับ
ลอตเตอรี่นำเนาะ
ครับ
พอดีเสี่ยเล่โชคดีงวดนี้ที่ผ่านมาครับพี่น้อง ก็เลยมื้อนี้ก็มาเลี้ยง
ครับผม ในช่วงนี้
ได้หมอลำมาแก้บนนำเนาะ
ขอเช็คเสียง
ได้หมอลำมาแก้บน
เช็คซาวด์ แล้วก็
เลี้ยงขนมนมเนยพี่น้องนำเนาะ
นะครับผม
เฮ็ดโรงทาน
ครับผม โอ้ ขอมา
เสี่ยเล่ว่าได้หลักล้านครับพี่น้องเนาะ ได้หลักล้าน ก็เลยจ้างหมอลำมาครับพี่น้องเนาะ จ้างหมอลำมาแก้บน ตั้งเวทีเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็โชคดี ได้หลักล้านครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาจารย์แมวมาขอโชคขอลาภนำปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง วันนี้เสี่ยเล่เพิ่นก็โชคดี ได้หลักล้าน เพิ่นว่า ผมได้สอบถามเพิ่นแล้วเนาะ เมื่อกี้ เพิ่นก็เลยเอาหมอลำมาแก้บนครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นบนบานศาลกล่าวไว้ ถ้าว่าเลขออกก็เอาหมอลำมาเล่นให้เบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นก็เลยจ้างหมอลำมาเลยครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งหมอลำด้วยกันเด้อพี่น้อง มื้อนี้เป็นหมอลำแก้บน 24 ครับพี่น้อง ของเสี่ยเล่เนาะ กับอาจารย์แมวครับพี่น้อง ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามตัวเลขให้ FC หรือพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ ของอาจารย์แมวครับ ก็บอกไปแล้วเนาะพี่น้องเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ก็ให้เบิ่งบริเวณ เพิ่นก็ได้ ก๋วยเตี๋ยว ได้ข้าวปุ้น ได้ขนมนมเนย ได้น้ำ มาเฮ็ดโรงทานให้พี่ให้น้องเฮามาเบิ่งหมอลำกินเนาะ เสี่ยเล่เพิ่นได้หลักล้าน เพิ่นก็โชคดี แล้วก็มีน้ำใจเฮ็ดโรงทานให้พี่ให้น้องเฮากินนำเนาะ โอ้ สาธุเด้อ เฮ็ดแล้วก็ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อ เสี่ยเล่ ให้มีเงินมีทองหลายๆ เพื่อพี่น้องเฮาจะได้พึ่งพาอาศัยเนาะ เสี่ยเล่ครับพี่น้อง เพิ่นโชคดี ถืกเลข 42 หลักล้านเนาะ เพิ่นได้มาเป็นหลักล้านเลยพี่น้อง เพิ่นก็จ้างหมอลำ แล้วก็ซื้อของไปโรงทานให้พี่ให้น้องเฮามาเบิ่งหมอลำกินพร้อมได้นี่ ให้เพิ่นมีโชคมีชัย มีโชคมีลาภอีกเด้อ มันหมานเฮงๆ รวยๆ สุขภาพแข็งแรงเนาะ ของเสี่ยเล่ผู้ใจบุญครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยามน้ำท่วมท่านก็มาซอยบ้านเฮาอยู่ใด เสี่ยเล่เพิ่นบ่ได้ถิ่มบ้านเฮาเนาะ เพราะว่าเป็นคนบ้านเฮา ช่วงน้ำท่วมหนักๆ มาปีก่อนเพิ่นก็ยังมาได้มาซอยอยู่เนาะ ก็ขอบคุณเพิ่น เพิ่นเป็นผู้ที่มีน้ำใจใจบุญเนาะ ให้มีโชคมีลาภอีก ให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อเสี่ยเล่ มื้อนี้ก็จ้างหมอลำมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับ พี่น้องเฮา เลขที่อาจารย์แมวได้มื้อนี้ครับพี่น้อง 36421 เด้อพี่น้อง 36421 ปู่ขาวต้นพอกครับพี่น้อง 42 เข้าเต็มๆ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง ให้โชคดีโชคหมานกันทุกคนครับ